นี่พี่น้อง มาฮอดจอดถึงบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อย มื้อนี้เล่นบ่ไกลจากบ้านบ่ไกลจากบ้านพี่น้อง งานก็สิประมาณ พอ25โลบ่วะ ม่อน ถ้าลอง GP เบิ่งก่อนนะ
ไปแวงใหญ่
นี่ คุณแม่ก็นอนนี่แหละคุณยาย ก็นอนชมบรรยากาศเย็นๆ มากับเจมอน
สวัสดีครับ
ลอง GP เบิ่งดูล่ะว่า จากงานเฮาเล่นมื้อนี้กลับมาบ้าน
ตัวอำเภอเลยใช่ไหม
เราเล่นเฮาเล่นอยู่ไสมื้อนี้อำเภอเวียงใหญ่เล่นบ่
ใช่
ก็ลองจีจากนี่ไปเวียงใหญ่เบิ่ง
48 กิโล
48
เมียน
อันฮอดปานนั้นติ ก็เกือบ50เนาะก็เกือบ50โล ก็บ่ถือว่าไกลดอก ก็ยังว่าไคแน่ก็ดีกว่าบ่มีหม้องนอนเนาะแม่นบ่มานอน
แต่
เฮียนมานอนซาน
มีทางลัดแค่ 24 โล
เออ มันมีทางลัดอยู่นี่ยังว่าผมบ่ไกลถ้าเป็นทางลัดก็ประมาณ24 25โล ถ้าไปทางอ้อมทางที่เฮามานั่นก็นั่นล่ะตามนั่นล่ะเกือบ50โล
มันอ้อม
คุณลุงสวัสดีครับ มาแต่ไส มาแต่นา บ้านเขาไปเจ้าบ้านเขาไป อ๋อบ้านในบ้าน
มันต้องผ่านบ้านพักคำผุนด้วย
แม่นนี่แหละก็ไปทางนี้แหละ
อ๋อแสดงว่าเป็น
บรรยากาศดีดีพี่น้องเย็นสวยๆอยู่ แต่ว่าบ่ายๆบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด นะครับ ย่างเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศดิ นี่เด้อพี่น้อง ผาป่าบ้านไกลวันที่5ที่6กรกฎานี่แหละมากันมานั่ง นี่ นั่งชมวิวศาลานี่แหละเตรียมความพร้อม นี่แหละพี่น้องก็ว่าสิเอาเวทีนี่แหละตั้ง เอาเวทีตั้งนี่แหละครับนี่ เอารถแห่ไปนี่แล้วก็เวทีตั้งนี้ ก็ว่าบ่แคบเด้ครับก็ถือว่ากว้างอยู่ดิ พี่น้องว่ากว้างบ่ ใกล้กับว่าบ่แคบบ่นั่นปานใดเด้พอดี นะครับ ที่ก็พอดี นี่ นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านได้พี่น้องเด้อมาร่วมทำบุญน้ำกันนะครับผาป่าบ้านไกลวันที่ 5 ที่ 6 กรกฎานะครับ หลังจากปิด พักวงแล้วนะครับ ไกลก็สิจัดผาป่านะครับไกลมือและพี่น้องไกลแล้วอีกสักว่าเหลืออีกเดือนเดียวนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ที่ใกล้สิเอา รถแห่สาวน้อย เอามาจอดนี่แหละครับแล้วก็ทำการแสดงอยู่นี่แต่ว่ายามมื้อแลงกะของวันที่5ก็สิแห่อ้อมหมู่บ้านแห่ผ้าป่าเนาะครับพี่น้องแล้วหลังจากแห่ผ้าป่าแล้วก็ มาม่วนต่อกันยามมื้อคืนอีกนะครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านไปสิมากะมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มา เอาบุญน้ำกันนะครับ นี่คุณแม่มาแต่ไสแม่ นี่ ไปซื้อไข่ติ ฮะได้หยังเนี่ย
นี่ดิ
บักฮุงมาฝาน
ได้บัก
กับจีวาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอา
เออพอดีเป๊ะค่ะ
ให้ไป300ก็ใส่เป๊ะเลยติ
เขาลดให้5 บาท
โอ้
นี่ปลาแดก
ได้หยังเนี่ยบ่ได้เลยติบักฮุง
นี่ดี
โอ้บักทั่วบ่มี
บ่มีแต่บักแตง
ตำรวจเจ๊อังเปาแล้วอยากพี่น้องนี่ก็คือขอบพระคุณอันเจ๊อังเปา หรือว่าพี่เหลานี่แหละเรามาส่ง พี่เหลามาครั้งแรกเลยเด้นี่ อังเปามาเฮียนครั้งแรกเลยตั้งแต่ฮู้จักกันมาอุ้ยบ่แม่นสิ5-6 ปีแล้วติฮู้จักกับอังเปามานี่คันบ่ว่าหลายกว่านั้นอังเปาบ่เคยมาเฮียนจักเที่ยนี่คือเที่ยแรก เอารถตู้มา พามาเฮียนเลย เพราะว่าก็ถ้าว่าหลีบ่ไกลเนาะคันไปทางละก็20กว่าโลคันไปทางที่เฮามาก็ เกือบ50โล ตอนนี้อั่งเปาก็กำลังอาบน้ำอยู่มานำกัน6คนพี่น้อง มีอั่งเปามีไอ้ตอมีไอ้เปี่ยวไอ้ว่าแล้วก็ไอ้ม่อนแล้วก็ไก่6คน มานำกัน แต่ว่าตัวนี้ร่มเย็นดีอยู่บรรยากาศดีเนาะ
แม่ข้างนอกก็เย็น
นอนข้างนอกก็เย็น
เย็นมากเลยค่ะพี่น้อง
แต่ว่าเปิดแอร์ไว้ให้เรานอน พักผ่อนหย่อนใจแล้ว
เจต่อตุยแล้ว
เจ้ตัวเขาเฝ้าพี่อินแล้วกับอัน
ตุยแล้วครับ
ไอ้เปี่ยว
เขาก็บ่กิน
พี่เรากับพี่เป่ากำลัง
ปั้นผ้า
อาบน้ำปั่นผ้าส่วนสิรอตากผ้าตากผ้า1 ชั่วโมง16 นาทีพะนะ
1 ชั่วโมง
สิได้ไปตั้งใหม่อยู่ดิ ต้องไปเอามีดให้จี้แล้วอ่อนเอามีดแล้วเขาจังเข่าเอามาฝาน ตำให้พี่แล้วอยาก อังเปาว่าอยากกินตำบักหุ่งพะนะ ก็เลยสิซุยตำบักหุ่งให้กิน
จัดให้เจแล้วนะคะ ทอดปลาทูบ่ ทอดบ่
ตอนนี้คืออิ่มแล้วแล้วแต่
เนาะ แม่เราบอกซื้อมา
ก็เธอก็ทอดจากสองตู้ก็ได้ตัวพอตื่นขึ้นก็สิได้กิน ก็แล้วแต่แล้วว่าพากันอยาก อยากก็กิน หลังตั้งแต่พุ่นบ่แม่นมาตั้งแต่สงกรานต์พุ่นติใกล้มาบ้านแม่นบ่ล่าสุด ตั้งแต่สงกรานต์ แล้วก็เราก็ได้กลับมาอีกบัดนี้ก็สิได้กลับมาอีกเที่ยก็ ยามใดบุพี่น้อง สิปิดวงพุ่นล่ะติ เตรียมอุปกรณ์ออกมาแล้ว
ที่บ้านมุฉันเป็นอันนั้นดีน้ำปลาอันนั้นไหม
คิดฮอดสาวลำดวนพี่น้อง
เนาะ
ลูกสาวอั่นกลับบ้านไปเฮ็ดธุระบัดนี้มื้อแลงพุ่นล่ะสิไปพ้อกันอยู่งานกับสาวลำดวน ก็เลยบ่ได้มานำหมู่
แม่
ปิดดีก็ขึ้นคือเก่าเนาะน้ำตาลก็ได้ เป็นตาหน่ายอีหลีเด้มดแดง
มดอันนี้เหม็นคิวพร้อมเด้นี่
ผู้ใดว่างก็ล้างรถให้พี่เหลาในเด้อนี่ ล้างรถให้พี่เป่าในเด้อ
ไม่ได้นอนพอดีค่ะค่ำพอดี
คำพอดี
คันบักใหญ่อยู่
ไปได้ขี่ยากเนาะ
แต่อวยยากเนาะ
แต่อวยยากไปยากเว้ากันอยู่เดะว่าอั่น สิเข้าไปดีบ่น้อแม่ก็เลยว่า ย้านออกบ่ได้เข้าบ่ได้เอาลองไปเบิ่งซั้นดอกตอนแรกว่าสิจอดอยู่พู้นมันก็สิไกล
คือว่าเข้าประตูนี้ไหมล่ะ
ฮะ
เข้าประตูหญ้าป้าหญ้านี่มาบ่ได้ติ
มันจากบ่ก็บ่รู้ว่ามันสิอันนี้เนาะ มัน
รถ10ล้อโอ้6ล้อ10ล้อบ่เนาะไว้ได้แก่
เข้าได้
ไว้ได้เนาะ
มันต้องเข้าได้ล่ะเพราะว่าตั้งแต่คันซั้นรถแห่ก็สิเข้าได้อยู่นะคันรถอั่งเปาเข้าบ่ได้มันก็ส่ำกันเดะ
ไปลง 10ล้อลุกไป
รถแห่บัก
ยับ
เขาสิเข้าได้บ่วะเข้าได้อยู่เดะเนาะแม่น
นี่บ่ ได้ ได้อยู่ดอก
แต่มันสิแต่ว่ายามจอดอะมันสิอวยยาก
แต่ว่ามันใหญ่อยู่
มาแล้วคุณแม่เตรียมครกเตรียมสากมาแล้วพี่น้อง
โปร่งโปร่งเปรงเปรง
ขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งอีหลีเนาะ
แม่นค่ะ
สิ่งที่ขาดบ่ได้ นี่เดี๋ยวเจ๊บาวาเราจัดการเอง แผนกตำ
ตำหน่วยเดียวพอเนาะ
มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องมาบ้านยามใดนี่ก็บ่ค่อยได้นอนดอกข้อยสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันตื่นเต้นแหมคันมาบ้านนั้นคิดฮอดบ้านเนาะจั่งใดก็ออกไปนาเดะบาดนี้ ไผสินอนก็นอนไป
จะนอนอยู่ หนึ่งกลุ่ม
เป็นจั่งใดมาบ้านครั้งแรกกันบ่นี่
แม่
มาครั้งแรก เป็นจั่งใดเป็นตามาอีกบ่มื้อบุญเป็นตามาบ่สิมาเอาบุญนำบ่นี่
หมดแต่มา
แล้วมันจะได้มาหรือเปล่า
สิได้มาบ่น้อนี่เนาะบุญสิฮอดบ่เนาะ
มื้อใด
วันที่5 5 6 กรกฎา
เดือนหน้าบ่ โอ้ย
หลังปิดวงพู้น
มันมีดเข่าแหง
เข้าแฮงก็ยังว่ามีดนั่นน่ะ
อีหลี มีดบักเข่าเลย
บ่ต้องห่วงเลาตำซุมื้อเลาใช้ซุมื้อ นี่พี่น้องก็เลยบ่ได้ว่าเห็นอัน อั่งเปากับไอ้
เดียว
ต่อไอ้เปียวพี่น้องคาอาบน้ำคาหยังอยู่ถ้ารอเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ก่อนน่ะแม่นบ่ใจจัด
อั่งเปามาครั้งแรก
วัน
ยายม่อนก็มาครั้งแรกพี่เปียวก็มาครั้งแรกแต่อากี้บาว่านี่มาหลายเที่ยแล้วไอ้ต่อก็มาหลายเที่ยแล้ว เอาซั่นล่ะครับพี่น้องมื้อแลงนี้ไผอยู่ใกล้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาทำการแสดงอยู่อำเภอ
แวงใหญ่
แวงใหญ่นะครับจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นก็เล่นอยู่ขอนแก่นเล่น2มื้อติดนะครับมื้ออื่นเฮาเล่นอยู่อำเภอบ้านแฮดเนาะ
แม่น
บ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นคือกันครับพี่น้องครับไผอยู่ใกล้หม้องใดก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ